ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaamGuma นะครับ วันนี้นะครับพามาเที่ยวที่เพชรบุรีนะครับ ที่นี่เรียกว่าห้วยสงสัย สวัสดีอีกครั้งนะครับ ทริปนี้พวกเรามาแคมปิ้งกันริมอ่างเก็บน้ำห้วยสงสัยในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ออกเดินทางจากกรุงเทพมาใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ที่นี่นะครับคิดค่าบริการกางเต็นท์คนละ 150 บาทนะครับ ไม่รับ Walk in ต้องจองผ่านเพจเท่านั้น อยากจะบอกว่าวิวที่นี่นั้นสวยมากๆ แน่นอนครับผมจึงอยากกางเต็นท์ใกล้ๆบริเวณริมน้ำนั่นเอง ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ มีเฉพาะแค่ทางเดินกับในห้องน้ำเท่านั้นครับผม ก็วันนี้นะครับ มื้อช่วงประมาณเวลาประมาณ 3 โมงเย็นนะครับ วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เด็กอ้วนเตี๋ยวเรือปากบานนะครับ นี่ จะเป็นแบบชุดสำหรับแพ็คมาเรียบร้อยนะครับ อบแห้งมา ต้มน้ำซุปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามที่เขามีให้นะ อยู่ที่ว่ารสนั้นจะเป็น รสอะไรนะครับ ก็จะมีต้มยำ นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็น้ำซุปเข้มข้น เส้นสดเหนียวนุ่ม กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมเลยอ่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับ เป็นยังไงบ้างแต่กลิ่นดีมากเลยอ่ะกลิ่นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเลย กลิ่นพริกเผาหอม นะครับจะลองขอชิมก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ชิมน้ำซุปก่อน มันเหมือนต้มยำน้ำข้นแบบ ที่กินในร้านอาหารเลย หมูอร่อยว่ะ ได้นะผ่านเลยเข้มข้นอ่ะ เข้มข้นหรือว่าเราใส่น้ำน้อย อร่อยอ่ะเข้มข้นเลยนะครับ
เหมือนกินร้านไหมคะ
คือสำหรับสะดวกสำหรับการพกพานะครับสำหรับไบเกอร์ก็ดีเหมือนกันนะครับ แค่มีเตาแก๊สกับน้ำเปล่านะครับโหจบเลย
ใช้ถ้วยนี้ได้ปะ
ได้เลยอ่ะ นี่นะครับวิวด้านหลังก็จะเป็น วิวน้ำนะครับ แล้วก็ภูเขานะครับ แล้วก็ รถนะครับ ก็จอดโซนๆใกล้ๆกับจุดกางเต็นท์นี้ได้นะฮะ แต่ฝนตกค่อนข้างจะแฉะนิดนึงนะครับ พื้น เดินระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลมาจากด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับ บริเวณลานกางเต็นท์นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นทางเข้ามานะครับ เดินจากตรงนั้นเข้ามา นี่ มุมด้านขวานี่สวยมากๆนะครับ แต่ทีนี้ผมมาแล้ว จังหวะเห็นร้อนๆอยู่นะครับ เลย ไปเลือกกับทางฝั่งนู้นดีกว่า นี่จะมีจุดเช็คอินตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปอยู่มุมตรงนี้นะนี่ฮะ ลานตรงนี้ก็น่ากางนะครับ พื้นที่ดีมากนะครับ กว้าง บรรยากาศก็ฝนตกปรอยๆนะครับ ช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะ อยู่ตรงโซนนี้จุดเดียวนะครับ มีหลายห้องอยู่นะครับ ผมมาดูทีหนึ่งแล้ว ลานสงสัยจัง ก็จะมีจุดล้างจาน จุดล้างจานก็จะอยู่นู่นนะฮะ จะเป็นโซนอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็โอเคครับ ก็นั่งพักผ่อนในสักพักหนึ่งก็เดี๋ยว จะไปเตรียมอาหารเย็นนะครับ อาหารเย็นวันนี้ที่ผมตั้งใจจะทำก็จะเป็น ต้มยำ เอ้ย ไม่ใช่ต้มยำดิ แกงส้มชะอมไข่นะครับ เป็นการทำครั้งแรกด้วยไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับ ฝนตอนนี้ตกไปปล่อยๆนะฮะ ไม่ร้อนนะครับ ตอนมาตอนถึงตอนทีแรกนี่ร้อนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศไม่ค่อยร้อนแล้ว อันนี้ก็เป็นเต็นท์พี่ข้างๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็กลับมาที่เต็นท์นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเมนูทำอาหารเย็นนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะประมาณ 6:30นะครับ บรรยากาศเริ่มมืดแล้ว อากาศเริ่มเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะกินเมนูอาหารเย็นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นแกงส้มชะอมไข่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับ เป็นการทำครั้งแรกของผมด้วยนะครับ โอเค ไป เริ่มทำนะครับ นี่ก็เริ่มหุงข้าวแล้ว เดี๋ยวจะ ทำไข่ชะอมทอดก่อน ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็ ฝนตก ปล่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มื้อเย็นของพวกเรานะครับ นี่นะฮะ ว้าว ครั้งแรกจริงๆ ต้มยำกุ้งเอ้ยนะแกงส้มกุ้ง มีข้าวสวยร้อนๆนะครับนี่ โอ้ยขอน้ำอ่ะ น้ำไม่ข้นเลย น่าจะร้อนนะ หอม ตากล้องลองหน่อย ให้ตากล้องลองบ้างนะฮะ
ตัวใหญ่ ร้อน
เป็นไง
อร่อยแล้ว
ใช่เหรอ ก็อันนี้เป็นมื้อเย็นมื้อค่ำของพวกเรานะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะนั่งพักนั่งกินข้าวสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะเดินไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศห้องน้ำตอนกลางคืนอีกทีนะครับ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศกลางคืนนะครับ ของ ที่ห้วยสงสัยนะครับลานกางเต็นท์นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีไฟสว่างให้แค่เฉพาะที่ทางเดินนะฮะ นี่ก็ผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สดชื่น มีไฟ โอเคครับ ก็ขอเดินกลับ เต็นท์ก่อนนะครับผม
ไม่ต้อง
โอเคครับก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ ที่นี่นะครับห้วยแคมป์เอ้ย อะไรนะ
ห้วยสงสัย
ห้วยสงสัยแคมป์นะครับ ก็ค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาทนะครับ คุ้มค่ากับวิวมากๆนะครับ แล้วเขาห้าม ใช้เสียงดังหลัง4 ทุ่มนะครับ อันนี้ ถือว่าดีมากๆนะครับ เดินมาเตือนทีละเต็นท์เลยนะครับ ถือว่า โอเคครับ หลัง4 ทุ่มก็เบาลงเงียบแทบเงียบเลยนะครับ พักผ่อนกันนะครับ ก็ใครมีโอกาสนะครับมาเที่ยวนะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องTaamGuMaให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูวิวดูวิวด้านหลัง
ฝนตก
โอ้ ปลาอะไรครับพี่ ปลานิลโอ้ ขากลับก็ยังเจอพายุถล่มอีกนะครับ โอ้โห